สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์คุยกับโย้ง เล่ามุมมอง เติมมุมคิด เพิ่มมิติชีวิตไปกับเรา
สวัสดีครับ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องที่ตอนนี้กำลังเป็นกระแสแรงก็คือเรื่อง การอายัดบัญชีของพ่อค้าแม่ค้าที่ โดนกันหลายคนทั่วหน้าเลย จากเมื่อก่อน การอายัดบัญชีม้ามันเกิดในวงเล็กๆ ผมเลยชวนมาคุยว่า อยู่ดีๆทำไม การอายัดบัญชีถึง กระทบต่อบุคคลอื่นเพิ่มขึ้น มันเป็นความตั้งใจหรือเปล่า หรือมันเป็นเพียงแค่อุบัติเหตุ ที่ผมอยากจะคุยกับทุกคนก็คือเรื่องนี้ ในอดีตนั้นน่ะ ช่วงก่อนๆที่มีพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ พวกสแกมเมอร์เนี่ยเข้ามา หลอกลวงคนไทยเราเนี่ย เมื่อมีการโอนเงินออกจากบัญชีเรา มันไปหา บัญชีม้า 2 3 4 บัญชี แล้วมันก็ ออกมาเป็นเงินสดกดออกมาจากตู้ ซึ่งตรวจสอบไปถึงยากมาก แล้วคนที่ถือบัญชีม้าเมื่อก่อน เป็นคนของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ แต่เดี๋ยวนี้มันกลับกลายเป็นว่า มันปนมั่วไปหมดเลย ในส่วนมุมมองของผม ผมเชื่อว่า มันมีกระบวนการตั้งใจให้เกิดขึ้น เพื่อให้ธนาคารเนี่ย ตรวจสอบมากขึ้น และอายัดบัญชีช้าลง เมื่อก่อนนาย A ถูกหลอกโดยแก๊งคอลเซ็นเตอร์ นาย A โอนเงินไปที่บัญชีม้าบัญชีหนึ่ง ซึ่งเงินสมมติ1ล้านบาท มันก็ถูกกระจายไปยังหลายๆบัญชี แล้วก็ถอนเงินสดออกมา แล้วก็ พอนาย A ไปแจ้งตำรวจ เขาก็ไล่อายัด ตั้งแต่บัญชีที่นาย A โอนออก ยันปลายทางกดเงิน อันนี้คือเรื่องเก่าๆ ที่เกิดขึ้นมานานแล้ว เรื่องของสแกมเมอร์ที่เกิดขึ้นกันมานานมากแล้ว ครับทุกวันนี้ก็ยังเป็นปัญหาอยู่ แต่พอมีนโยบายที่ทำให้เกิดการอายัดเงินไวขึ้น ในบางครั้งอ่ะ เงินที่มิจฉาชีพได้อ่ะ มันไม่ครบ 100% ละ จากเมื่อก่อนสมมุติว่าหลอกได้1ล้านบาท กดออกมาได้1ล้านบาท เดี๋ยวนี้มันมีบางครั้งที่เหยื่อเนี่ย แจ้งความทัน หยุดความเสียหายทัน จาก 100% อาจจะเหลือ 70% 50% หรือบางรายก็เหลือประมาณ 40-30% เอง ผมก็เลยมองว่า เพราะเหตุเนี้ย เพราะการเข้าถึงในการอายัดบัญชีมันง่าย พวกสแกมเมอร์มันเลยหาวิธีใหม่ เพิ่มขึ้นมาเพื่อให้มันซับซ้อนขึ้น ในการอายัดบัญชี แล้วมันซับซ้อนยังไงอ่ะ ก็ยกตัวอย่าง บัญชีม้าเดิมคนถือ ก็คือพวกแก๊งมิจฉาชีพ ซึ่งปัจจุบันบัญชีม้าก็อาจจะเป็นคนเดิมนะคนเป็นแก๊งเดิมนี่แหละที่มันถือบัญชีม้า เพียงแต่เขาเพิ่มธุรกรรมการเงินมากขึ้น เดี๋ยวนี้ไปตลาดไปซื้อของไปกินข้าวไปทำอะไรต่างๆนานา มันใช้การโอนสะดวกกว่าการพกเงินสดไปละ พวกนี้แค่เพิ่มธุรกรรมให้เส้นเงิน มันโยงไปถึงพ่อค้าแม่ค้า แล้วธนาคารใช้วิธีการเก่า วิธีการเก่าก็คือระงับบัญชีทั้งหมด แต่สแกมเมอร์เขาเดินไปต่ออีกก้าวหนึ่งก็คือเขาเพิ่มวิธีการใหม่เพื่อให้ธนาคารมันยุ่งเหยิงขึ้น พอเกิดการฟ้องร้องเกิดขึ้น แล้วอะไรตามมารู้ไหมครับ ธนาคารก็ต้อง มีความ ยากมากขึ้นที่จะ ระงับบัญชีหรือว่าปิดบัญชี แล้วที่เจ๋งไปกว่านั้นคือ เดี๋ยวนี้มันไปไกลถึงขั้นโกงกันแบบใช้บัญชีนิติบุคคล ผมเลยมองว่า ต่อให้เราป้องกันยังไง ถ้าเราแก้ที่ปลายทางนะ ยังไงก็ตามสแกมเมอร์ไม่ทัน เพราะเขาใช้เวลาทั้งหมดที่มีเพื่อหาช่องว่างและโอกาส เพื่อปั่นหัวเพื่อให้เข้าถึงตัวเขายากขึ้น และเพื่อให้เงินออกมาไวที่สุด ดังนั้นน่ะส่วนตัวผมเลยมองว่า ตอนนี้ที่มันเป็นเรื่องเป็นราวกัน ผมมองว่ามันเกิดจากการตั้งใจ เกิดจากความตั้งใจ ของกลุ่มมิจฉาชีพ ให้มันวุ่นวาย เพราะว่าหลังจากนี้ผมตอบเลยนะ ธนาคาร จะอายัดบัญชี ยากขึ้น จะกลัวโดนร้องเรียน กลัวโดนประชาชนว่าตอนนี้เป็นข่าวคือโคมผมเข้าใจในมุมผู้เสียหายครับ ผมเข้าใจ แต่ตอนนี้มันเป็นทางของเขาละ ทางของกลุ่มสแกมเมอร์ที่เขา ต้องการบัญชีม้าให้มัน ระงับยากขึ้น ให้เขามีเวลาในการเอาเงินออกมา และเชื่อผมไหม ถ้าถูกหลอกหลังจากนี้ ถ้าสมมตินโยบายธนาคารมีการเปลี่ยนแปลงนะ เปลี่ยนแปลงให้ระงับบัญชียากขึ้นเนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามที่มีเหยื่อโดนสแกมเมอร์ เงิน จากเดิมที่มีโอกาส ไม่หาย 100% นะอาจจะเหลือสัก 50 เหลือจะเหลือสัก 30 มันจะกลายเป็น 100% เกือบทุกเคส เพราะอะไร เพราะมันยากขึ้น ในการระงับ บัญชีไม่ให้ไปต่อ แล้วผมกระทบชิ่งอ่ะผมบอกเลยนะเรื่องที่พ่อค้าแม่ค้าเปลี่ยนมาใช้เงินสดนั่นนู่นนี่ มันคือปลายทางซึ่งมันเอาจริงๆมันอาจจะไม่เกี่ยวกับวงนี้เลยมันคนละวงกัน แต่ความตั้งใจที่ผมคิดว่าเอาจะให้มองผมว่าเป็นทฤษฎีสมคบคิดก็ได้ว่าทำไมผมมองแบบนี้คือผมมองว่าเขาตั้งใจทำให้มันให้ธนาคารมาแก้ไขปัญหานี้เพื่อที่ ระงับบัญชี ช้าลงยากขึ้น และทำให้สแกมเมอร์ถอนเงินสดออกจากบัญชีได้ครบ 100% อันนี้คือมุมมองของผม ผมไม่รู้หรอกว่าท่านอื่นคิดยังไงแต่ถ้าท่านอื่นมีมุมมองแบบไหนผมอยากให้มาแชร์กันอยากให้มาแชร์กันมาคุยกันดูว่า มีมุมอื่นอีกไหม ผมเห็นใจนะครับคนที่ถูกล็อกบัญชีผมเข้าใจ บางครั้งเงินตรงนั้นเป็นเงินที่คุณต้องใช้ประทังชีวิตใช้หมุนธุรกิจใช้หลายๆอย่าง แต่พอ โดนระงับเข้าไปมันก็ทำให้ ลำบากในการปลดล็อกในการอะไรก็ช่างแต่ผมอยากให้ถ้าคลิปผม มันได้กระจายออกไป อยากให้ลองมองอีกมุมหนึ่งดูว่ามันเป็นไปได้ไหมว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดจากความตั้งใจของกลุ่มมิจฉาชีพ เพื่อทำให้ธนาคารออกมาตรการ ในการระงับที่ช้าลง หรือว่าตรวจสอบที่ละเอียดขึ้น แล้วคราวนี้เงินที่เหยื่อโดนดึงไปเนี่ยพอแจ้งความไปธนาคารไม่สามารถดำเนินตาม ระบบเดิมๆที่ระงับด้วยความรวดเร็วได้เนี่ย เงินของเหยื่อก็มีโอกาสที่จะสูญเสีย 100% มาก มากๆเลยครับ ครับยังไงถ้าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงว่างแล้วเราก็มาคุยกัน กับช่องคุยกับโย้งนะครับขอบคุณครับ
ถ้าชอบเรื่องราวนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไปด้วยกันนะครับ